กลายเป็นไวรัลที่ทำเอาชาวด้อมฟินตัวแตก เพราะติดยิ่งกว่าซีรีส์เกาหลีอีกค่ะสำหรับโมเมนต์ความน่ารักของคู่หวานสุดฮอตแน็กชาลีและสาวเกาหลีสุดสวยกามินค่ะ ที่ตอนนี้ก็ต้องบอกว่าทำเอาวงการ พี เค สั่นสะเทือนสร้างปรากฏการณ์แห่งการ พี เค ทำเอาตอนนี้มีคนหันมาเข้าวงการ พี เค กันเยอะมากๆเลยค่ะ รวมไปทั้งดาราและศิลปินไทยที่สนใจที่จะมาเล่นในวงการ พี เค อีกด้วย โดยล่าสุดค่ะหนุ่มแจ็คแฟนฉันก็เป็นหนึ่งคนค่ะ
ที่ไม่พลาดจะขอมาร่วมสนุกเป็นดาว TikTok แห่งการ พี เค คนหนึ่ง โดยการที่แจ็คแฟนฉันเขามาไลฟ์ครั้งแรกเนี่ยเรียกได้ว่าก็เรียกเสียงฮากันไปเต็มๆเลยทีเดียวค่ะ แถมยังบอกคู่ พี เค ด้วยว่าชาลีและกามินเป็นแฟนกัน
Yeah ชาลี
음, 음.
กามินกามินแฟนกัน
가민 찰리. 아, you fan.
ชาลีกามินแฟนกัน no fan แฟน
음, good, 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 good.
Yeah yeah
아, you no friend, fan.
แฟนแฟนฉัน
Fan, fan, fan.
แฟนฉัน no แฟน
Fan chan, no fan.
กามินแน็กแน็กชาลีกามินแฟน
음, 음,
กามินโอเค พี เค
음,
ทำอะไรอ่ะ พี เค อ่ะ
คุณกำลังถ่ายภาพยนตร์กับชาลีหรือเปล่า
อ่าชาลี no no movie ช่วงนี้ชาลีไม่ไม่รับหนัง
음.
ชาลีไม่รับหนัง
랑, <clears throat> 랑남?
สิบเจ็ดไลฟ์สดอ่า one seven one seven ชา ลี
One seven. 음,
one and seven
음, 음,
อ่า today tomorrow
음, 음, tomorrow.
tomorrow
어허.
tomorrow jogging เออ no jogging car car
저기, 가.
car home ชาลี
어, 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 어.
ไลฟ์สดไลฟ์สดขายของ
라이스 공, 셀.
เซล เออ yeah ชาลี
음,
กามิน
어허.
ไอไอ
아, understand.
อ่าโอเค
Okay, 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 okay.
<laughs>
어, tomorrow, tomorrow we'll go meet Charlie.
yeah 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 yeah
음, 음, 음.
yeah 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 yeah.
ชมคลิปแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่อง DN2Party ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ